ไม่ใช่เรื่องราชการหน่วยราชการต่างๆนะครับในเรื่องของทุกคน นะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ การพิทักษ์ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ อาชญากรรมทุกวันนี้มารุนแรง นะครับรวดเร็วรุนแรง นะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับผมสวัสดีครับนะครับผมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยนะครับชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์นะครับ วันนี้ได้มาพบท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหองนะครับหมู่ที่2นะครับตำบลปะอาวและท่านผู้ใหญ่ บ้านประหลักหมู่ที่8นะครับตำบลปะอาวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในโครงการนะครับสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลนะครับ Stalker Inspector นะครับโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับได้มาสอบถาม ท่านผู้ใหญ่นะครับว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยครับ มีปัญหาหรือความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับที่เป็น หมู่บ้านนะครับการดำเนินโครงการของเราเนี่ย
ปัญหา
ผู้ใหญ่
ยาเสพติด
ครับ
ยาเสพติดเนาะอันดับหนึ่ง
ครับผม
แต่ก็ยังมีปัญหา เรื่องรถเร็วนะครับขับเร็ว
ครับ ครับผม
ในชุมชนเรา
ครับ
ซึ่งชุมชนเราจะมีถนน
เป็น
ชนบทเนาะ
ครับ
ชนบทที่
ครับผมชนบทนะครับ
จะผ่าน
ครับผม
น้ำกลางหมู่บ้านนะคะ
ครับ
การสัญจรของชาวบ้านที่จะข้ามถนนมาร้านค้าชุมชนหรือว่ามาวัด ก็จะลำบากเพราะรถวิ่งเร็วมากนะคะ
ครับ
ปัญหายาเสพติดนี้ก็ได้แก้ไปแล้วแต่
ถือว่าเป็นถนนสายหลักเหมือนกันครับ ครับผม
ส่วนหนึ่งนะคะแต่ปัญหา
ครับ
การขับรถเร็วโดยยังไม่มีป้ายเตือนยังไม่มีป้ายเตือนให้ชะลอความเร็วนะคะ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็อยากจะได้ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่ กิติพงศ์นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านปลาหมู่8มี ปัญหาเช่นเดียวกันไหมครับถนนเส้นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับก็ เรื่องในปัญหารถแว้นรถไอ้ที่ขับใช้ความเร็วนะครับไม่มีป้าย
อ๋อ ครับไม่มีป้ายเตือนนะครับ
ก็อยากจะ
จะขอป้ายหรือว่าป้ายจากบ้านของเข้าบ้านประหลาดนะครับแล้วก็จากที่จากเมืองไปจะเข้าสี่แยกตะโกนะครับเรารถเร็วจากสี่แยก ไม่มีป้ายครับ ป้ายที่ว่าเป็น แต่มันก็ตีขึ้น ครับ ครับ นะครับทำหนังสือจากท่านผู้กำกับการนะครับท่านพันตำรวจเอกนิรการทองศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยนะครับไปถึงนะครับหน่วยงานนะครับกรมทางหลวงชนบทของศรีสะเกษนะครับแจ้งว่านะครับในวัน ศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้ก็จะมาดำเนินการติดตั้งป้ายให้นะครับเป็นป้ายจำกัดความเร็ว แล้วก็ป้าย ให้เขตชุมชนนะครับลดความเร็วให้นะครับโดย นะครับ
ดีขึ้นมากๆค่ะดีขึ้น
เออก็ดี
ครับ
เพราะว่า
ลดลงอยู่ดอก
เราจะสังเกตเมื่อก่อนเราจะข้ามถนนนี่
อ๋อ
เสี่ยงมากๆทุกวันนี้ก็
ครับ ครับ
ถ้าเขาเข้ามาใน เขตชุมชนเราเนาะ
ครับ
เรารู้สึกแล้วว่ามันปลอดภัยขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะชะลอมาตั้งแต่ไกลเลย
ก็มอง
เมื่อก่อนนี้ถ้าแถวนี้นี่ข้ามถนนนี่เอาชีวิตใครชีวิตมัน
ก็มันก็มองเห็นอยู่นะก็ถือว่ามองถือว่ามองเห็นอยู่
เพราะ
ค่ะ
มีป้ายทุกคนก็ต้องมองมองบ้างอย่างน้อยก็เห็น
เออพอมองอยู่ทีแรก
เตือนสตินิดนึงใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ก็มองกันแล้วก็เริ่มลดลงมั่งแล้วแหละ
ใช่ และ เป็นคนคุณนั่งเองไม่ไร
มอไซค์ก็เบากว่าเมื่อก่อนมอไซค์ก็ขับช้าลง
ครับครับ ดี อย่างน้อยก็
ยังไง
รถยนต์ก็ช้าลง
เป็น ป้ายเตือนให้เขามองเห็น
ค่ะเกี่ยวกับป้ายเตือน
อยู่ในร่างวะ
เออ
แน่นอน
นั่งออกมา
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
เรื่องความปลอดภัยก็ดีเลย
นั่นนี่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ